คสช.ก็ได้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ไปพิจารณาหาแนวทางทั้งมาตรการระยะสั้นระยะยาวเพื่อจะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนโดยเร็วที่สุดปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ ในด้านของความมั่นคง ที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งผมได้มอบหมายให้กับรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธาน ทั้งนี้ก็เพื่อจะบูรณาการงานแผนงานโครงการของหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพและก็ตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่โดยแท้จริง รวมทั้งการสร้าง การรับรู้กับต่างประเทศด้วย เราจะเห็นได้จากการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติสมาชิก โอ ไอ ซี ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้นะครับเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยโดยมีประเด็นสำคัญก็คือ โอ ไอ ซี นั้นชื่นชมการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย สนับสนุนการเจรจาสันติภาพระหว่างกลุ่มต่างๆกับไทย และเรียกร้องให้ไทยดำรงแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับ ในเรื่องสิทธิมนุษยชน วันนี้คสช.ก็อยากจะเรียนให้ต่างประเทศได้เข้าใจว่าเราไม่ได้ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงแต่ประการใดนะครับเราไม่มีนโยบายจะให้เกิดกรณีการทำร้าย ทารุณอย่างรุนแรงต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การฆ่าการทรมานการข่มขืน แต่ปัจจุบันในสภาวะการที่ไม่ปกติเช่นนี้ เราก็คงมีความจำเป็นในบางเรื่องที่อาจจะส่งผลกระทบอยู่บ้าง ต่อสิทธิของประชาชนนะครับเช่นการ กำหนดให้สื่อมีความระมัดระวังในการเสนอข่าวผมใช้คำว่าระมัดระวังนะครับ การมีมาตรการสำหรับการเดินทางนอกประเทศของบางท่านคสช.ก็อยากจะขอให้ทุกท่าน และโดยเฉพาะยิ่งองค์กรระหว่างประเทศได้เข้าใจถึงความจำเป็นในการใช้กฎหมายพิเศษเพื่อควบคุมสถานการณ์และปกป้องประชาชนและความมั่นคงของรัฐในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านและการปฏิรูปในขณะนี้นะครับ ในเรื่องของการส่งกลับผู้ลี้ภัยจากการสู้รบทางด้านชายแดนไทยและเมียนมานั้นเช่นกันเรายังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆเป็นเรื่องของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านจะต้องหามาตรการที่เหมาะสมและปลอดภัยให้กับผู้ลี้ภัยจากการสู้รบดังกล่าว ทั้งนี้จะต้องไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับไม่ได้เป็นการดำเนินการโดยฝ่ายความมั่นคงหรือทหารแต่ประการใด เรื่องโรฮิงญาก็เช่นเดียวกันเนื่องจากมีขบวนการนำพาโรฮิงญาเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายนั้นเราจำเป็นต้องมีมาตรการควบคุมอย่างรัดกุมและชัดเจนหากไม่ดำเนินการก็จะเกิดการค้ามนุษย์แล้วก็การหลบหนีภัยจากการสู้รบที่ไม่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกต่อไปนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นได้มอบหมายให้รองเสนาธิการทหารบก ได้เข้าร่วมหารือกับคณะผู้แทนองค์กร นิรโทษกรรมสากล เอ ไอ นะครับ โดยได้ชี้แจงข้อเท็จจริงต่อข้อห่วงใยขององค์กรนิรโทษกรรมในประเด็นสถานการณ์ความรุนแรง และการดำเนินการของคสช.ทั้งก่อนและหลังการประกาศใช้กฎอัยการศึก และการเข้าควบคุมอำนาจ ในเรื่องของการจำกัดสิทธิและเสรีภาพ การเคารพในสิทธิมนุษยชน บทบาทของคสช.หลังจากจะมีรัฐบาลการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าว และผู้ลี้ภัยจากการสู้รบชาวเมียนมา ซึ่งหลังจากการชี้แจงนั้น คณะผู้แทน เอ ไอ ได้รับทราบและเข้าใจต่อสถานการณ์ในไทย มีท่าทีเห็นด้วย และมีทัศนคติเชิงบวกต่อแนวทางของการดำเนินการของคสช.ในเรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ผู้แทนคสช.ก็ได้ขอความร่วมมือให้คณะผู้แทน เอ ไอ นั้นช่วยให้ข้อมูลที่ถูกต้องต่อสถานการณ์ของไทยในเวทีต่างๆด้วย อย่างไรก็ตามคสช.ได้ให้ความสำคัญในเรื่องการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอด ปัจจุบันก็กำลังพิจารณานะครับ มอบหมายให้มีการ มีคณะกรรมการเพื่อจะแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในทุกมิติขณะนี้ได้มอบให้ฝ่ายความมั่นคงไปดำเนินการอยู่นะครับ ในเรื่องการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว วันนี้คสช.ได้รับทราบปัญหาของแรงงานต่างด้าวที่ยังไม่มีพาสปอร์ต ทำให้ไม่สามารถจะเดินทางเข้าไทยได้ในเวลานี้ เนื่องจากจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการขอพาสปอร์ตที่ประเทศต้นทางคือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ทั้งนี้ก็ได้มอบให้ฝ่ายความมั่นคงไปหามาตรการแก้ไขโดยเร่งด่วนแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกส่วนราชการนะครับที่ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาในห่วงที่ผ่านมา ปัจจุบันปัญหาหลักๆนั้นได้รับการคลี่คลายลงแล้ว โดยผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆดำเนินการได้อย่างคล่องตัวขึ้น เจ้าของเรือประมงที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวก็ได้มาขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวไปแล้วจำนวน ห้าหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ คนนะครับ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาคสช.ก็ได้เปิดศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว One Stop Service เพิ่มเติมจนครบทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัดติดชายทะเลแล้วนะครับ ด้านสังคมจิตวิทยา ในด้านการศึกษา คสช.ได้เห็นชอบโครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งเป็นการจัดหาอุปกรณ์ให้กับทุกโรงเรียนทั้งในสังกัดสพท.และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ซึ่งจะยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทั่วประเทศ ให้มีการพัฒนาและมีมาตรฐานเดียวกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องกองทุนเพื่อการศึกษา คสช.ได้พิจารณาอนุมัติขยายเวลาการดำเนินงานโครงการกองทุนเงินให้กู้ยืมที่ผูกกับรายได้ในอนาคตหรือกรอ ซึ่งต่อไปก็ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ อย่างไรก็ตามปัจจุบันนั้นทุกคนทราบดีว่ากองทุนประสบปัญหามีหนี้ค้างชำระเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราจะต้องมีการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการกองทุน เพิ่มช่องทางการชำระหนี้ แล้วก็การจัดทำฐานข้อมูลที่ถูกต้องในระยะต่อไปนะครับ เรื่องของการเพิ่มอัตราบุคลากรทางสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอปัญหาความขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ซึ่งเราได้อนุมัติอัตราเพิ่มเติมในขั้นต้น เฉพาะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับจำนวน เก้าพันเจ็ดสิบสี่ อัตรา แยกเป็นบรรจุพยาบาลและบุคลากรสาธารณสุข เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อัตรา และบรรจุนักศึกษาแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ และเภสัชกรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อัตรา อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาในระยะต่อไปนั้น กระทรวงสาธารณสุขคงจะต้องดำเนินการตามมาตรการบริหารและพัฒนากำลังคนภาครัฐให้ครบถ้วน ก่อนที่จะเสนอคำขออัตรากำลังเพิ่มมาใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ประเด็นสำคัญสำคัญที่สังคมให้ความสำคัญในขณะนี้ เรื่องแรกคือเรื่องการเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งคสช.เองไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ ที่แปลกก็มีแต่เพียงว่า สถานการณ์ประชาธิปไตยในไทยที่ผ่านมานั้น เรามีปัญหามาโดยตลอดในทุกมิติ ทั้งในด้านการเมือง การเข้าสู่ระบบการเมือง อำนาจบริหาร นิติบัญญัติตุลาการ การทุจริต ความไม่โปร่งใส การเอื้อประโยชน์ ผลประโยชน์ทับซ้อน จนทำให้ข้าราชการนั้นไม่สามารถจะปฏิบัติงานได้ ในการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าผู้เรียกร้องดังกล่าวเหล่านั้นมองข้ามเรื่อง ที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อย่างไร นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์ การประท้วงที่ยาวนานมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี ห้าสาม ปี ห้าหก ปี ห้าเจ็ด ที่ทุกพวกทุกฝ่ายต่างกล่าวอ้างว่าทำเพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอด คสช.ก็ต้องการที่จะยุติและแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ยั่งยืน เพราะนั้นน่าจะมองเหตุผลตรงนี้มากกว่านะครับ น่าจะเข้าใจกัน แล้วก็ต้องไปหาว่าใครที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเหล่านั้น หากท่านมาประณามเรา ซึ่งเราจะเข้ามาแก้ไขเนี่ย มันไม่น่าจะถูกต้องเท่าไหร่นักนะครับ ก็ขอความเป็นธรรมด้วย ในเรื่องของการเรียกร้องผลประโยชน์ในการแต่งตั้งต่างๆ อาทิเช่นบอร์ด สนช รัฐบาล ผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ผมทราบแล้วว่าใครเป็นคนไปเรียกร้องอยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังยืนยันว่าเราไม่มีทั้งสิ้น แล้วกำลังหาวิธีการดำเนินการตามกฎหมายอยู่นะครับ ก็ขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวซะนะผู้ที่เคยเสียเงินเสียทองให้ไปก็ให้เรียกคืน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเงินเปล่านะครับ คนที่รับการแต่งตั้งจากคสช.ในปัจจุบันนั้น เราจะมีการตรวจสอบโดยคณะกรรมการของคสช.เอง ทั้งในด้านประวัติส่วนตัว ผลการปฏิบัติงาน การทุจริตคอร์รัปชัน การถูกฟ้องร้อง หรืออยู่ในกระบวนการ เราจะตรวจสอบทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าใครส่งชื่อมาแล้วเราก็ตั้งไป มันไม่ใช่อะนะ แล้วหากว่าเราแต่งตั้งไปแล้วตรวจพบมีความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดี แล้วก็ปลดออกเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการเรียกร้องบัตรตนเท่โจมตีคสช.กองทัพ ต่างๆ กองทัพบก นะว่าเป็นการเรียกร้องใส่ความในเรื่องการจัดหาจัดซื้ออาวุธต่างๆอันนี้ก็เรียนมาหลายครั้งแล้วว่าเรามีการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นที่ผ่านมาก่อนจะซื้ออะไรได้เนี่ยมันมีการตรวจสอบมาทั้งสิ้นนะหน่วยงานของรัฐก็ถามมาแล้วก็ตอบไปถามมาตอบไปจนบางครั้งเนี่ยมันทำให้การจัดหาจัดซื้อเนี่ยมันล่าช้ากว่ากำหนดนะมันก็ต้องไปแก้ไขกันต่อไปเรื่อยๆเพราะเราต้องการให้ทุกคนไว้วางใจเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าโจมตีกันอีกเลยในเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเมื่อซื้อมาแล้วมันมีชำรุดมันก็ต้องซ่อมกันต่อไปบางอย่างเราไม่ได้ผลิตเองนะครับเราไม่ได้ทำเองทั้งสิ้นบางอย่างต้องซื้อมาเพื่อทดลองใช้งานแล้วนำไปสู่ การ อะไรวิจัยและพัฒนานะครับทั้งนี้เพื่อ ให้สอดคล้องกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบเท่านั้นเองนะครับ